ไส้กรอกที่เราทำกันเมื่อสองวันที่แล้ว ตอนนี้เพชรก็ย่างแล้ว ใกล้จะได้ที่แล้ว ดูเห็นไหมอะ มาเด้อ ใครสนใจอยากจะกินกาแฟ มาเลยแพรจะเสร็จแล้วนะ สตาร์ทรถด่วนเร็วไป ไปกินกันดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคน เพราะว่ามาแล้ว มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้ววันนี้มา มาตามผลงาน ผลงานอะไรจ๊ะ ใครได้ดูคลิปทำไส้กรอกไปแล้วเนาะ วันนี้เพชรก็อบแบบว่า ดูน่ากินไหม มาดูใกล้ๆ มาดูใกล้ๆ ก่อนที่เราจะลงมือกัน ดู มาเลยจ้า ไม้ละห้าบาทจะไม้ละห้าบาท มากินกาแฟเด้อทุกคน ไม้ละห้าบาท ห้าบาท แล้วก็มีลูกโดดเนาะ มีพริกขี้หนูลูกโดด แล้วก็ผักกะหล่ำ ใช่เขาเรียกผักกะหล่ำไหม กะหล่ำปีนั่นเลยเนาะ อืม มาคัตมาด แพรอยากกินมาหลายวันแล้ว แพรไม่มีเวลาทำ วันนี้แพรก็เลยจะมากิน ร้อนๆเนี่ย ดู อาจ้ะ ยิบยิบเถอะยิบ <laughs> อืม อร่อย กำลังร้อน ดู เดี๋ยวแพรจะบีให้ดู ดูนะ ดูวุ้นเส้น เอา เดี๋ยวแพรจะอยาก อร่อย อืม เห็นไหม โฟกัส แบบวุ้นเส้นแน่นๆ กล้องไม่โฟกัส พูดเลยว่าอร่อย ใครเคยไป ใครเคย โคราชนะ ชาติอื่นแพ่ไม่เคยเห็น วางมาก่อน ก่อน จะคุยให้ฟัง ว่า กับโคราชสมัยก่อนเนาะ ใครเคยขึ้นรถบัส แพ่น่ะ ขาประจำรถบัส ตอนไปเรียนในโคราชนะ มาละห้าบาทอันนึงใหญ่ วุ้นเส้นแบบนี้เลย แพรชอบ กินทุกวัน เวลาไปขึ้นรถบัส แพรต้องซื้อทุกรอบ ทุกวันนี้ยังมีขายอยู่มั้งนะบิ๊กซี คือใคร อืม หาบิ๊กซีหนาอสนออสนอคืออะไร โรงเรียนอะ ฟึบนี่ พัก อืม การกินคลิปนี้ของแฟ เหมือนจะทุลักทุเลนะเพราะว่ามันร่อน อืม แต่ไส้กรอกต้องกินร้อนๆ ข้าวก้าข้าวเหนียวเออ ข้าวก้าวุ้นเส้นแบบพอดีกันเลยทุกคน หมูก็พอดีเลยใส่หมูมากก็ไม่เลยแพ้ใช่หมูสามชั้นแพ้บอกไปแล้วเนาะในคลิปนั้นว่าแพ้ ถ้าใช่เป็นหมูเนื้อ เลยน่ะ มันจะแข็งเกิน อันนี้มันจะมีแบบ texture ความ ความมันนิดหน่อย หิวไหมล่ะไหลไหล มากินกาแฟ แพ้ใส่ผงแหนมไปช้อนหนึ่งเนาะช้อนโต๊ะ เอาไว้คืนนึงอ่ะพอดีเลย จะออก กำลังเริ่มเปรี้ยวนิดๆน่ะ เพราะว่าถ้าอากาศแบบนี้นะถ้าไม่ใส่ผงแหนมนะ ยากได้กิน ถ้าหนาร้อนอ่ะ ไม่ต้องใส่ก็ได้เอา ตากไว้จักวันวันครึ่งก็ได้กินละ ไม่ห้าบาท ถามว่าทำไมแพรถึงทำเป็น แพร หัดเอาเนาะ คิดถึง กินไส้กรอก คิดถึงสมัยตอนมาใหม่ๆ ตอนแพรมาใหม่ๆนะ แพรอยากกินนู่นกินนี่อะไรเงี้ย แพรก็หัดทำ จนแบบ ได้สูตรเนี่ย แล้วที่นี่เวลาเริ่มเจอเพื่อนคนไทย ก็ทำแบ่งเขากินอะไรเงี้ย จนแบบ เขาชอบ เขาก็จะขอเรากินแบบตลอดมันก็เขาก็เกรงใจเขาก็เลยขอสั่งซื้อให้แพรทำขายอะไรเงี้ยอืม แพรก็เลยเป็นนั้นว่ามีรายได้มาจากไส้กรอกแพรขายไส้กรอกได้เงินหลายพันยูโรเลยนะตอนที่เริ่มแพรเริ่มมาใหม่ๆแต่ตอนนั้นอ่ะแพรยังไม่มีเครื่องยัดเนาะแพรยัดมือ แล้วความชำนาญมันก็ยังไม่มี ที่จะยัดแบบว่าเร็วๆอะไรเงี้ย ไส้กรอกห้าโล เพราะมันแพรยัดแบบว่า ประมาณสองชั่วโมงอะ แพรขายตอนนั้น กิโลละสิบยูโรเองเมื่อ เจ็ดแปดปีที่แล้ว สิบยูโรต่อกิโล เขามีคนมาสั่ง อาทิตย์หนึ่งแพรได้ออเดอร์เป็นสิบสิบกิโลเลยนะ มีคนสั่งเยอะ พี่จากฝั่งเยอรมันที่แบบว่าเพื่อนของเพื่อนเนี่ยพอเขาได้ชิมเขาก็แบบอยากสั่งอะไรอย่างงี้เนาะอืม แต่ตอนนี้ไปเลิกทำขายแล้วเพราะว่าไม่มีเวลา ค่ะ เวลาเพื่อนอยากกินอะไรเนี่ย พอมีเวลาแพรก็ทำ แต่ช่วงนี้แพรแบบทำงานนะ จะบุญดีว่าวันนั้นอยู่บ้าน ที่ทำไส้กรอกนะ ดี ฟินพูดเลย ลองไปทำดูเดี๋ยวทำตามสูตรที่แพรบอกเลย ถ้าใครกลัวเค็มก็ลดเกลือใครไม่กินเค็มมากแต่อันนี้ไม่เค็มเลยนะเพราะว่าเวลามันเปรี้ยวแล้วมันจะ ถ้ามันถ้าเราใส่แบบว่า จืดเกินอะเวลามันเปรี้ยวแล้วไส้กรอกก็จะเป็นแบบเปรี้ยวจูดูเลยมันไม่อร่อย แล้วก็ แพตัดน้ำตาลนิดนึงเนาะ เพราะมันมีรสชาติติดปลายช้อนแบบติดปลายลิ้นอ่ะ แบบมันไม่ได้เค็มก็เปรี้ยวอย่างเดียวน่ะ บางคนเขาก็ไม่ใส่หรอกแต่แพ้ ผักใส่ แค่เพิ่งกินวันนี้อันนี้มื้อแรกของเราเนี่ย มื้อแรก อันอัน อิ่ม อันนี้เริ่มไม่ค่อยร้อน ส่วนใส่ที่ทำใส่ก่อน ที่เพชรบอกอะ ข้างร้านออดี้เนาะ ร้านร้านร้านที่เขาขายเนื้อสัตว์ข้างร้านออดี้ ห้างออดี้ ซูเปอร์มาร์เก็ต ในเบลเยียมนะแต่อื่นแพรไม่รู้ พริก ย่างไส้กรอก ย่างแค่ ยี่สิบนาทีย่างในเตาอบ เอาไม้เข็มไม้เข็ม เรียกว่าอะไร ไม้จิ้มฟัน จิ้มก่อน ขังละรู จะได้ไม่แตก อร่อย อิ่มแทนข้าวเย็นแล้วเนี่ย เมืองไทยหากินง่ายแต่อยู่นี่ไม่มีหรอก ถ้าซื้อเขาก็ได้ตอนนี้ซื้อเขาน่ะ กิโลนึงมันสิบห้ายูโรแต่เขาก็ไม่ใส่วุ้นเส้นไม่ใส่อะไรให้มากค่ะนี่นี่ เขาจะทำเป็นไส้กรอก ไส้กรอกอีสานน่ะ แบบเนี้ยคือมันหากินยากไงเนาะต้องทำเอง คำสุดท้ายจะไปอ่ะ ไอทีจะไม่ใช่เราไม่ใช่เบียร์นะ อร่อยจริงทุกคนแพ้ confirm โดนไปสามอันค่ะเนี่ย ไม่อร่อยก็ไม่รู้จะว่าไง เหลือสองอัน ไปให้พี่มี่ โอเคทุกคนคลิปนี้พาไปแล้วเดี๋ยว ใครชอบแบบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แพ้หนึ่งนะจ๊ะถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านไปนะไม่เป็นไรเนาะโอเคจ้าสวัสดีค่ะ บาย